คนมาครับ
ไป ไปไปไป ไป สภาพ จะบ้า เฮ้ย ส่วนฉัน ถอดเสื้อได้ไง ใครให้ถอดเสื้อ
อะไรครับไม่ทำอะไรเลยครับเมื่อกี้
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นนะ
ฝันเห็นอะไรครับ อะไรครับเดี๋ยวนี้มองทะลุเสื้อเหรอครับ
เมื่อกี้เห็นนะ ไม่
เอ้า
ได้มองทะลุเสื้อถอดเสื้อทำไม
มองทะลุเสื้อเหรอนิสัยไม่ดีนะครับเนี่ยเอ้า
ถอดเสื้อได้ไง
ไม่ได้ถอดอะไรเลยครับ
เห็นอยู่
ถอดที่ไหนครับตาฝาดหรือเปล่าครับ
ตรงนี้ไง
ยังไม่ได้ถอดเลยครับตาฝาดหรือเปล่า
ถอดเห็น
เห็นใครครับ
เห็นอยู่อะ
ไปมองหนุ่ม
ไม่ได้มองหนุ่ม
สวัสดีค่ะ
พี่ไปโน่นแล้วอ่ะพี่
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมเอ่ย
เราต้องไปถามคนนู้น
ถามให้หน่อยได้ไหมคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเอ่ย
ถามได้หน่อยครับไม่รู้ โอ๊ยทำไมอยู่ดีคนก็เยอะวะตรงเนี้ยไม่เข้าใจเลย เอ้าขับรถหนีไป ไปไหน ขับรถหนีไปแล้วน่ะ คือ
เออ
เอิ่ม
เออ เออ เมื่อกี้ใช่คู่เราไหมคะ
เออ ไม่ใช่ครับ โนนหรือเปล่า โนนครับ
พอดีว่า
มีคน
พอดีว่ามาจากรายการหลังหักอะค่ะ อยากจะสัมภาษณ์อันนี้คือเขาหนีไปแล้วเหรอคะ
เข้าไปแล้วครับ
อ้าว แล้วยังไงคะเนี่ย
ครับ
อ้าว
ฮัลโหลครับ
อะไร
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นอะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไร
อะไรอะไรครับ
ทิ้งกันได้ไง
ไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้ง
ทิ้งอยู่ขับรถไปเลย
คนเยอะครับคนเยอะคนเยอะ
เราทิ้งได้ไงเมื่อกี้เราแค่ขึ้นรถแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วจะให้คนอื่นเห็นได้ไงครับให้คนอื่นเห็นไม่ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวกลับไปรับครับผม
ทิ้งกันได้ไง
อาจจะ พอดีว่า เมื่อกี้สมองมันไม่สั่งการครับแต่ว่า มันทำเองไปทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเขากลับไปรับครับผม อยู่ไหนครับอยู่ไหนเขาไปหรือยังครับ
เขายังอยู่ตรงนั้น แต่เจวิ่งออกมาแล้ว
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งออกมาอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหนครับ
อยู่ตรงร้านทำผมครับ
หึ โอเคครับ เมื่อกี้ สมอง shutdown ครับแต่ว่า ร่างกายยังทำงานอยู่ เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝึกมาจาก ท่านพ่อครับ ท่านสอนไว้ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ขึ้นรถมาเงียบเลยอะ หึ ทำหน้าทำตาดีๆได้ไหมครับทำไมต้องทำหน้าบูดด้วย หึ
อะไร
โกรธเรื่องอะไรครับไม่เข้าใจอันนี้เป็นอะไร
ไม่ได้โกรธครับ
เป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นไร
อ้าวแล้วทำไมไม่พูดดีๆอะครับ
ก็พูดดีอยู่พูดไม่ดีตรงไหน
โอเค อะไรทำไมอ่ะ เป็นอะไร
ไม่ได้พูด
พูดดีไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยอ้าวพูดดีๆไม่ได้เหรอ
อ้าวก็นี่ครับถ้าพูดดีแล้วก็ไม่ชอบ
อ้าวเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเลย
เผื่อไม่ชอบไงครับ เอ้าก็ทำเสียงแบบนั้นมาก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรครับ
ยังไม่ได้ทำเสียงแบบนั้นเลย
อ้าว
อ้าว
แล้วทำไมพูดด้วยไม่พูดด้วยครับ
ก็คุยด้วยอยู่
และอะไรคือ
ก็ถามไง
งั้นจะไปประชุมแล้วนะครับ จะเอาไงครับ ถ้าไม่อยากอยู่ด้วยก็เดี๋ยวไปประชุมแล้ว
ไม่อยากอยู่ด้วยอะไรก็อยากอยู่ด้วยนี่ไง
แล้วทำไมไม่พูดดีๆอะครับ
พูดดีอยู่ครับ
งั้นเดี๋ยวเอายังไงดีครับให้ไปประชุมก่อนไหมถ้างั้น แล้วค่อยว่ากัน
อยากไปประชุมใช่ไหม
อืม
อยากไปประชุมใช่ไหมครับ
ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรงง
ยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วมาตอบอะไรอะไรนี่คืออะไรครับ
ก็พี่ขับรถหนีอ่ะ
อ้าว เวลาเจอปัญหาครับ มันก็
พี่ก็
ต้องทางใครทางมันก่อนครับแล้วค่อยมาเจอกัน
โอเค
อืม
หืม
อะไรนะครับ
อะไรครับไม่ได้หนูไม่ได้เป็นอะไร ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไร
หมายถึงว่าปัญหาที่เราตกลงกันไปแล้วไงครับ ว่าไงคืออยากออกอันนี้เหรอครับ โทรทัศน์เหรอครับ ไม่ค่อยอยากเป็นดาราครับ
ไม่
ไม่ชอบโดนสัมภาษณ์ครับอยากโดนสัมภาษณ์เหรอครับถ้าอยากโดนสัมภาษณ์ต้องไปหาหนุ่มคนอื่นแล้วล่ะ
ไม่อยาก ไม่เอา
ไม่ชอบ ไม่ชอบให้สัมภาษณ์ใครครับ
ก็เมื่อกี้จะวิ่งมาหาแล้วก็ขับรถไปเลย
อืม แล้วมา อารมณ์อะไรนี่คืออะไรครับทำอะไรผิดเอ่ย
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วมาอะไรได้ไง
มันก็น้อยๆนิดนึง
นอยอะไรครับก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมารับอยู่แล้วหรือเปล่าจะนอยเรื่องอะไรครับ
เหมือน เหมือน ไม่เหมือนตอนนั้นเหมือนตอนนั้นที่ตอนนั้นจำได้ไหมที่ไปทำเงินแดงกัน
ไม่เคย <laughs> ไม่เคยนะครับ
ไม่เคยได้ไงจำไม่ได้เหรอ
ทำไมทำไมเดี๋ยวนี้พูดเสียงโวยวายขึ้นครับเนี่ยหึ
โวยวายอะไรหนูยังไม่ได้โวยวายเลย
ไม่เห็น เหมือนตอนเดือนแรกเราหมดโปรแล้วใช่ไหมล่ะ
หมดโปรอะไร พี่แจ๊ค อย่าเปลี่ยนเรื่อง หมดโปรอะไร
เอ้านึกว่าหมดโปรแล้วยังไม่หมดเหรอครับ
ไม่หมดครับ
แล้วถ้าโปรหมดทำไง
ก็3 เดือนแล้วก็ยังชอบอยู่นี่เห็นไหม
อ้าวแล้วไปแอบขำอะไรคนเดียวครับคิกคักคิกคักอยู่คนเดียวเหรอ
เอาก็พูดให้ฟัง
อุ้ย
ใช่ไหม
ดัดฟันมาด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับ
อืม
<laughs> เดินมาเลยดิ
ฟันเหล็กเด็กแนวเหรอครับ
ฟันเหล็กเด็กพี่
อุ้ย ตอนเดียว อืมอะไรนะครับ
ฟันเหล็กเด็กพี่